เบื่อหรือเปล่ากับการถ่ายรูปที่สุดแสนจะน่าเบื่อรูปที่ถ่ายออกมาก็ธรรมดาธรรมดา ถ้าคุณมีแอป Bloom การถ่ายรูปของคุณจะไม่น่าเบื่ออีกต่อไป เพราะแอป Bloom นี้มีลูกเล่นให้เราใช้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ฟิลเตอร์สไตล์แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะทุกคน และนี่ก็คือสติกเกอร์นะฮะมีเยอะเลย ลองไปใช้กันนะฮะ ฟิลเตอร์ของแอปนี้ก็สวยนะ ดูสไตล์ในแอปนี้สิ โอ้โห โคตร cool โคตรนักเรียนเลย สามารถโหลดได้ที่ Play Store เลยนะครับผม หรือที่ง่ายกว่านั้นคือโหลดในใต้คลิปนี้เลยนะฮะ ลองไปโหลดใช้กันเยอะๆเลยนะทุกคน เฮ้ย ยาฮู พวกเรากบ
หลาม
เอาล่ะทุกคนวันนี้นะฮะเรามาอยู่ในเกม Gmod นะทุกคนเป็นไงบ้างทุกคนสบายดีไหมกินข้าวแล้วหรือยังนะครับ ออกกำลังกายหรือยังดูพวกเราออกกำลังกายสิโอ้โห
อ่าใช่
ดู อุ้ยจะว่าไปที่นายหุ่นดีแบบนี้เพราะนายออกกำลังกายบ่อยใช่ไหม
ใช่เนี่ยฉันวิ่งบนเนี่ย30 วิ
วิ่ง30วิกินล่ะ
กิน30 ปี
วันนี้นะผมมีสัตว์ประหลาดมาใหม่นะครับจริงๆมีตัวมาใหม่เนี่ย 2-3 ตัวเลยนะฮะแต่ว่าเรายังไม่มีโอกาสได้ทำนะทุกคนแต่ในวันนี้มีแล้ว
โอ้
เราก็จะทยอยทำเรื่อยๆนะตัวที่มาใหม่นะทุกคนแต่ในวันนี้มีตัวที่มาใหม่ล่าสุดจริงๆเลยนะทุกคนนั่นก็คือตัว MEGAHORN นะฮะ ซึ่งตัวนี้นะก็เป็นตัวแบบว่าคล้ายๆเป็ด Siren Head นะทุกคนแต่ว่ามีตัวขนาดที่ใหญ่มากๆไม่รู้ว่าใหญ่ขนาดไหนต้องมาดูกันนะฮะผมก็ยังไม่ได้ดูเลยแต่จะว่าไปทำไมฉลามวันนี้นายดีดจังวะเนี่ย <laughs> นายอยู่นิ่งไม่เป็นนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้า MEGAHORN นี่น่าจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะฮะแล้วลักษณะตัวจะเป็นยังไงมันจะโหดแค่ไหนทุกคนไปดูกันเลยแต่ก่อนที่จะไปดูนะทุกคนฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ด้วยนะครับหรือใครสนใจปลูกต้นไม้นี่สามารถปลูกได้เลยโดยการสมัครสมาชิกนะผมค่าตาม35 บาทหรือจะสั่งซื้อเสื้อและ wristband ที่เพจ Photoshop เลยนะครับเฮ้ยไปเลยทุกคนไปดู
ไอ้กบจะตายแล้ว ก็อย่าเพิ่งตายเดี๋ยวฉันลูบหลังให้
<laughs>
<chuckles> ลูบหลัง
โอ้โห
<chuckles>
รูปแบบนี้นายกระโดดถีบจะเถอะ และนี่ก็คือเจ้า MEGAHORN นะฉลามโอ้โหตัวมันใหญ่มากเลยอะ
โอ้
เฮ้ย
มีสี่แขนหรือว่าหกแขนกันนะ <chuckles>
น่าจะเป็น6แขนนะแต่นี่นับเป็นแขนด้วยเหรอทำไมมันสั้นๆมาเนี่ยใช่ว่ามี 4ขาแต่2แขนวะ
เอ้ย เออเอ้ยมีสองขาสี่แขนต่างหาก
อ๋อมี4แขน2ขาทุกคนมันมีปากเล็กๆอยู่ในปากอีกทีนึงอะเห็นเขาบอกว่าตัวนี้มันกินทุกอย่างแม้กระทั่ง Siren Head นะครับผมโอ้แต่จะว่าไปทำไมปากมันมีอยู่ทุกส่วนเลยวะเนี่ยตรงนี้ก็มีปากโอ้โห
เอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วตรงตูดอะมีปากหรือเปล่า <chuckles>
ตรงตูดนี่ไม่น่าจะมีปากนะ
อ๋อไม่มีไม่มี
สัตว์ประหลาดตัวนี้เป็นของคุณ Leovincible นะทุกคนตัวนี้มันใหญ่กว่าคุณแม่แล้วป่ะเนี่ยคุณแม่ Siren Head เนี่ย
เออฉันว่าถ้าเรื่องตัวใหญ่ก็อาจจะพอๆกันนะแต่ส่วนสูงนี่ก็น่าจะคุณแม่นะ
ฉลามคิดว่าตัวนี้เจ้า MEGAHORN สู้กับเมกาโฟนใครชนะ
เออฉันว่าน่าจะเป็น MEGAHORN นะ
โอ้ยนายนี่เชียร์ตัวใหม่ตลอดเลยนะ
<chuckles>
มาดูทุกคนโอ้โหความสูงนี่ยกให้คุณแม่เลยเอ๊ะแต่ว่าถ้าเกิดว่า MEGAHORN ยืนนี่ก็สูงกว่านะฉันว่า
แต่ไม่น่าจะยืนไหวนะขาลีบๆ <chuckles>
<laughs> เอาล่ะทุกคนมาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงใครจะชนะทุกคนคิดว่าใครชนะอย่าลืมคอมเมนต์บอกเลยนะฮะเริ่มมาแล้วฮะ
เฮ้ยโอ้กระโดดเป็น
เฮ้ยดูท่าเดินโอ้โหฉันคิดถึงญาติพี่น้องฉันเลยโอ้โห
โอ้ โอ้กระโดดเป็นกบเลยเจ้ากบ <chuckles>
เฮ้ยฉันคิดถึงพ่อแม่ฉันมากฉันเห็นท่าเดินนี้ ดู
เฮ้ยเข้าไปแล้วนี่กัด
เอากัดว่ะโอ้มีเสาสัญญาณเสาอากาศข้างบนด้วยนะ
งำโอ้ งำ
โอ้ยกัดว่ะทุกคนโอ้ย
ไงงั้นเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสาสัญญาณสีแดงมันกระจายออกนายเห็นเปล่า
เห็นอยู่เอ้ยหรือว่าตัวนี้จะเป็นพ่อแล้วป่ะนี่คือพ่อนี่คือแม่ทะเลาะกันแล้วป่ะ
เฮ้ยอันนี้พ่อกำลังก้มกราบอยู่นะ <chuckles>
ถ้าเป็นพ่อนี่ก็เหมาะสมกันดีนะสองคนนี้
ไม่โอ้โฮ
นะครับ
ตบไม่เชื่อฟังใช่ไหมเออ
ตีนี่ทำไมเธอแอบมีกิ๊กหรือไงเฮ้ย
เฮ้ย ตัว Mother มีอะไรสักอย่างเห็นไหม
โอ้เฮ้ย
เฮ้ย ลูกลูก
เดี๋ยวมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยเรียกลูกรักงั้นเหรอ
โอ้คุณแม่เรียกบรรดาลูกๆมาเหรอนี่โอ้แล้วดูเจ้า MEGAHORN นี่จับกินหมดเลยนะทุกคนโอ้โหเรียบร้อย
เอออ้าว โอ้โฮกินทั้งแม่ทั้งลูก <chuckles>
สรุปก็คือเจ้า MEGAHORN เป็นฝ่ายชนะนะทุกคนเฮ้ยเพิ่งจะเคยเห็นขุนแม่เรียกเจ้า Siren Head มานะสุดยอดจริงๆเลย
เออ
ก่อนหน้านี้คือขุนแม่เขาไม่ได้แพ้ไงเขาก็เลยไม่ได้เรียกลูกๆมาช่วยนะ
อ้อ
อันนี้ add ตัวมาใหม่แล้วนะทุกคนฉลามดูเลือดตัวนี้ได้ว่ามีเท่าไหร่
เดี๋ยวฉันดูให้นะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน108,000
โอ้โหเลือดก็เยอะใช้ได้เลยและนี่ก็คือ Hexapod ทุกคนมาดูสิครับว่าเจ้า MEGAHORN กับ Hexapod ใครจะชนะนะทุกคนเริ่มเลยดีกว่ามาดูเลยฉลามว่า2ตัวนี้ใครจะแน่กว่ากัน
กัดงำโอ้โฮ้
โอ ปล่อยไฟไป
เออ เอ็กซ์พาร์บอกอาตีไปตีไปโอ้โฮยังไงก็เป็นกระสอบทรายเฮ้อ
<laughs> สังเกตได้ว่าจะมี
นี่
Hexapod มาทุกคลิปเลยนะครับเพราะว่าตัวมันเท่ดีโอ้แล้วดูตอนนี้แปลงเป็นไฟแล้วสู้กับ MEGAHORN
งำ
เฮ้ย MEGAHORN พ่นเสียงมาเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเพิ่งเคยเห็นเลยนะเนี่ย
ใช่ตีไปโอ้โหมือยาวมากทุกคน
เออโอ้โฮ
MEGAHORN ครับ เฮ้ย
Megahorn นี่สูดฝุ่นเอ๊ยอ้าวตายแล้ว
เรียบร้อยโหแล้วดูท่าเดิน <laughs> ลักษณะตัวนี้อาจจะดูแบบว่าพิลึกนิดนึงนะครับแต่ว่าความโหดนี่ไม่แพ้ใครเลยตัวนี้
<chuckles> นี่นิดหนึ่งเหรอเจ้ากบนายเอาอะไรมาเทียบเนี่ยฮะ
<laughs> เอ้าเขาก็ยังดูมีความเท่อยู่ไงฉันอยากรู้ว่าที่มันปล่อยแสงแดงๆมานี่มันคืออะไรมันปล่อยสัญญาณเรียกอะไรหรือเปล่าหรือว่ามันเตือนหรือเปล่าว่ามันเป็นตัวอันตรายอย่าเข้ามาใกล้ฉันมันจำลองแบบว่าเสาอากาศเตือนสัญญาณหรือเปล่าแบบพวกเตือนภัยอะไรสักอย่างหนึ่งหลังจากที่เห็นตัวไปแล้วแล้วก็เห็นการต่อสู้ไปแล้วฉลามคิดว่าเราจะรอดหรือเปล่าถ้าเกิดว่าต้องเจอกับมันตอนเราอยู่ในบ้าน
ฉันคิดว่าเราก็ อาจจะรอดนะ
รอดหมายถึงว่ามีชีวิตอยู่ต่อไป
อาจจะลอดเข้าไปในลำคอของมัน
เฮ้ยมุกนี้เคยเล่นหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ไหม ฉันว่าลอดเข้าไปในลำคอไม่เคยนะ
อ๋อลอดเข้าไปในลำคอแล้วก็ออกรูตูดใช่ไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าว่าถ้าเกิดว่าตัวนี้มาเจอกับบ้านเนี่ยจะเป็นยังไงส่วนบ้านเราก็เป็นบ้านแบบเดิมนะทุกคนเราจะไล่ระดับขึ้นไปเหมือนเดิมนะครับก็คือบ้านที่กากไปบ้านที่โหดนะครับใครที่ดูถึงตอนนี้แล้วยังไม่กดไลค์นี่ทุกคนขอให้เลยดีฉลาม
ขอให้ไปดูคลิปเราคลิปอื่นแทน <chuckles> <chuckles>
อะไร อะไรวะไปเถอะทุกคนนะไม่เป็นไรทุกคนจะกดไม่กดก็ได้นะไม่บังคับนะครับผมไม่บังคับนะเฮ้ยไม่บังคับเลยไม่ต้องกดก็ได้นะ จริงไม่บังคับเฮ้ย
คนดูก็คงบอกเออคือก็ไม่ได้จะกดแต่แรกแล้วล่ะไปแล้วเอออย่างงี้แน่เลย
ไม่กดไม่เป็นไรผมก็แค่เสียใจร้องไห้ธรรมดาแหละไป
เออไปๆๆเออ
ไม่ต้องกดหรอกทุกคน
เออๆไปๆ
งอนแล้ว และบ้านแรกทุกคนก็คือเป็นเต็นท์นะฮะและนี่ก็คืออุ้ยทำไมลองมายืนบนพื้นแล้วมันแบบตัวโคตรใหญ่เลยวะ
เออมันก็สูงดีนะแต่ก็ไม่สูงไปมากกว่าฉันหรอกเออ
เฮ้ยแต่ว่าเล็บสวยนะเจ้า MEGAHORN เนี่ยเฮ้ยเล็บเรียวยาว
นิ้วหรือเปล่าฉันว่าเล็บมันไม่มีนะ <chuckles>
นิ้ วใช่นิ้วเริ่มรำคาญเสียงมาแล้วเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงจะรอดหรือเปล่าเริ่มมาฮะเฮ้ย
โอ้โฮ
โอ้ย
อ้าว
เอ้า
อ้าวไม่ใช่ว่ามันง่ายไปเหรอ <chuckles>
ยังไม่ได้เฮ็ดอีหยังเลยโอ้โห
เออ <chuckles>
เราลองให้มันอยู่ไกลๆดีกว่าแล้วก็แบบว่าให้มันมีระยะเวลาในการเดินหน่อยนี่
เออนั่นดิเมื่อกี้เริ่มปุ๊บฉันไม่เห็นมันทำอะไรมันกวาดมือเดียวแล้วหายไปเลย
ฉันหายใจเฮือกเดียวฉันก็ตายแล้วเมื่อกี้เอาล่ะตอนนี้ฉันปล่อยเอ้ยแต่ว่าเราเห็นแสงมันนะเนาะ
ใช่ๆเราเห็นจุดกระแสงกระสือโอ๊ยอ้าว
โอ้ย โอ้โห ยังโหดเลย
เออมันพ่นคลื่นเสียงใส่เหรอ
ตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยตายแล้ว
เอออ้าวเมื่อกี้นายตดเหรอเจ้ากบ <chuckles>
ไอเต็นท์น่ะเราไม่ค่อยคาดหวังความรอดเท่าไหร่นะฉลามแต่สิ่งที่ฉันคาดหวังคือบ้านนี้ฉันคิดว่ามันต้องมีโอกาสรอดบ้างแหละบ้านเนี่ย
ใช่ เออเจ้ากบตอนนี้นายกำลังถ่ายรายการอยู่นะอา
นายถือไม้เหรอ
ใช่ <chuckles>
เฮ้ย นี่มันไมค์ Bloom ถือไว้สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะฮะวันนี้เราจะมาเจอกับเจ้าตัว MEGAHORN ที่อยู่ด้านหลังทุกคนเลยนะครับนี่ผู้สื่อข่าวส่องกล้องมาตอนนี้ผมกำลังรายงานสดนะฮะณที่ที่หนึ่งในเกม Gmod นะครับผมและบอกทุกคนว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้นี่ มีความใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็ยาวด้วยแขนของมันได้ยาวเนี่ยน่าจะประมาณ1กิโลได้ถ้าเกิดว่ามันกางแขนออกนะครับ
คัดเฮ้ยไอ้น้องทำให้มันดีๆหน่อยดิไอ้น้อง
เอานี่ผมก็ทำดีที่สุดแล้ว
ฮะ โอ้โฮทำเป็นมือสมัครเล่นไปได้อา
โอ้ย โอ้โหไม่หรือค้อนมันเนี่ยโคตรแข็งเลย คิดว่าแน่เหรอ
โอ้ <chuckles>
คิดว่าแน่เหรอผมก็สู้คนเป็นนะผมก็สู้คนเป็นนะคิดว่าแน่
นี่แก <chuckles> นี่ โอ้กล้าทำร้ายคนถือไมค์งั้นเหรอฮะ
ถือไม้แล้วไงไม่ได้ถือมีดนี่มา
เออตีแม่งเลยเออไม่ไหวแล้วโว้ยเฮ้ยทำไมแกถึงไปเป็นเฮ้ยฉันอยากได้ดาราคนใหม่ไปเรียกครูบาวดี้มาเดี๋ยวนี้ฮะ
ครูบ๊อบบี้ตกอับไปแล้ว
<chuckles>
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เกิดเหตุสัตว์ประหลาดบุกนะฮะพวกเราก็ต้องเข้าไปในบ้านก่อนเร็วตากล้องเข้ามานี่โอ๊ย
อ้ออ้าว อ้าว กลายเป็นเส้นผมเลย <chuckles>
โดนเลื่อนกลายเป็นเส้นผมหัวหยิกซะด้วย สรุปบ้านนี้ก็ไม่รอดทุกคนโหจะมีบ้านที่รอดไหมเนี่ยเอาล่ะคุณผู้ชมที่เคารพนะฮะณตอนนี้เราอยู่ในบ้านสูงกันนะครับโอ้ถ่ายภาพผมหน่อยผมขอแอคท่าหนึ่งที
แชะแชะโอ้โฮสวยมากครับน้อง
โอ้โหนี่คุณถือกล้องอะไรของคุณเนี่ยทะลุหน้าคุณแล้วเนี่ย
โอ้โฮเจ้ากบสวยมาก เออนั่นดิ
เอาล่ะทุกคนเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะนี่ยืนตรงนั้นเลยมาดูซิครับว่าบ้านนี้จะรอดหรือเปล่าฉลามคิดว่ารอดไหม
โอ๊ยฉันคิดว่ารอดนะ
รอดมีชีวิตอยู่
<chuckles> ลอดเข้าไปในลำคอ <chuckles>
ฉันพยายามถามนายบ่อยๆให้นายคิดมุกฮาๆขึ้นมา มาเลยฮะโอ้มันเดินมาโอ้ยอ๋อ
อ้าว
เราโดนเสียงมันเว้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
มันยังไม่ทันเดินมาเลยมันแค่เป่าลมปากมันแล้วก็ตายเลยทุกคนไม่มีอะไรกันได้ด้วย
โอ้ย เฮ้ยมันแค่เป่าฟู่อย่างงี้ก็พอกันเหรอฮะ
เอ้ยหรือว่าเราไม่ได้ตายเพราะว่าเราโดนลมแต่เราตายเพราะความเหม็น
เนี่ย
และบ้านต่อไปของพวกเรานี่คือบ้านใหม่ฉลามสวยไหม
อ๋อสวยดีนะ
มาทุกคนเข้าไปเลยนี่บ้านนี้มีลานจอดรถด้วยนะลองเปิดดูซิว่ามีรถอยู่ข้างในหรือเปล่าอ้อยโอ้โหเจ็บ
เฮ้ย รถจักรยานสุดยอด
โอ้โหนี่มันลานจอดรถจักรยานเหรอนี่โอ้โหบ้านนี้รวยขนาดไหนวะเนี่ย
นี่เจ้ากบฉันรู้วิธีทำให้รอดแล้ว
ยังไงอะ
นายเคยได้ยินเรื่องไอ้นี่ไหมการแช่แข็งตัวเองแล้วก็ไปชุบชีวิตในอนาคตน่ะ
อ๋อเหมือนกันแบบว่าฟรีซตัวเองเอาไว้ทำให้เราอายุยืนใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยไปแบบว่าละลายในอนาคต
เออ เรามาลองกันไหม
งั้นนายทำให้ฉันแข็งหน่อยเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวเราสำรวจบ้านก่อนแล้วกันนะ
โอเคได้เปิดประตูไป
เปิดประตู
โหยบ้านนี้ก็เป็นบ้านนะทุกคน
<chuckles>
<laughs> นะครับ ใช่ก็เป็นบ้านเอ้ยเรามาอยู่ชั้น2ดีกว่าฉลามฉันมา
โอเค
ตรงนี้ก็มีห้องน้ำนะครับโอ้มีห้องส้วมมีน้ำเปิดใช้ได้ด้วยเนี่ย
นะ
นี่น้ำออกมาเป็นเม็ดเลย
อุ๊ย
ฉลามทำให้ฉันแข็งหน่อยเร็วฉันอยากจะลองดูแล้วว่ามันจะดีแค่ไหน
โอเคเตรียมตัวนะนายต้องกลั้นหายใจไว้นะเจ้ากบ
แล้วพอฉันแข็งปุ๊บแล้วถ้าเกิดว่านายไม่ตายนายมาทำให้ฉันหายแข็งด้วยนะ
โอเค
มาดูกันเลยไว้เจอกันใหม่ฉลามจะขอฟีดก่อน
ไว้เจอกันใหม่ไว้เจอกันใหม่
โอ้ตอนนี้ผมแข็งแล้วทุกคน ขยับไปไหนไม่ได้เลยเอ้ยฉลามอย่าทำฉันอย่าฉันตายก่อนโอ้ยโอ้ยมีอ่ะ
เฮ้ยนาย
เลือดออกด้วยมาดูนะว่าวิธีนี้จะรอดหรือเปล่ากับการที่ทำให้ผมนั้นแข็งโอ้ฉลามตายเอ้ยแต่ฉันไม่ตายมา
อะ อา เฮ้ยเฮ้ยแล้วมันจะทำไงอะมันจะไล่กระทืบนายเปล่า
มันยังไม่ทำอะไรวะทุกคนมันอยู่ข้างนอกอยู่เลย แต่ว่ามันเข้ามาใกล้เรื่อยๆนะ
เฮ้ยแต่มันวิ่งมาฝั่งนี้นะ
เฮ้ยโอ้ยมันตีบ้านมันตีบ้าน
เฮ้ย
แต่ว่าฉันยังไม่โดนอะไรเลยฉันยังมีชีวิตรอดอยู่
นายแช่แข็งไว้งั้นเหรอ
เอ้ยทฤษฎีนี้ได้ผลกับการแช่แข็งตัวเองเพื่อให้เรารอดในอนาคตคล้ายๆกับตันอเมริกาใช่ไหมที่ขี่เครื่องบินตกไปในน้ำแข็งใช่ไหมในปีก่อนๆแล้วก็พอแบบผ่านมาแบบหลายปีก็ยังแบบมีชีวิตรอดอ่ะ
ยอด อา อา ใช่ๆนายคือกัปตัน Gmod นะเจ้ากบ
เว้ยนี่คือวิธีรอดที่แบบสุดเทพเลยแต่ก็จะโกงเกินไปนะ
ฮะกัปตัน Gmod ผมมาแล้วครับแม่
มาทำให้ฉันคืนชีพมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งเฮ้ย้
โอ
โอ้โหมีชีวิตจริงๆหือ
เฮ้ย
เก่งมาก
โอ้โฮ
เก่งมากเลย
กัปตัน Gmod ครับอืม
โอ้ยโอ้โหโอ้โห ไม่มีชีวิตแล้ว <laughs> ก็คือบ้านเมื่อกี้นะถ้าเกิดว่าผมไม่ได้แข็งผมก็คงตายไปแล้วใช่ไหม
โอ้โฮ อ้าว ใช่นายก็คงมากับฉัน <chuckles>
<laughs> สรุปก็คือบ้านที่แล้วไม่รอดนะทุกคนเพราะว่าผมโกงนิดนึงโดยการใช้น้ำแข็งนะครับ
ใช่แกมันขี้โกงเจ้ากบ
อ้าวก็นายเป็นคนเสนอฉันมานายมาด่าฉันทำไมเนี่ยไปทุกคนและนี่ก็คือบ้านสุดท้ายบ้านแบบว่าโคตรอภิมหาแบบว่าแข็งแรงแล้วก็ทนทาน สามารถกันสัตว์ประหลาดได้นะครับ นี่ขนาดประตูยังแข็งแรงทนทานเลยการเปิดแต่ละที
อือ ฮือ
นี่ถ้าไม่เป็นฉลามนี่ยกไม่ได้นะบอกเลย
แห แห อะกระเด็น
อ้าว
<chuckles> อ๋อมันสะท้อนพลังฉันแห แห
โอ้ จะเปิดได้ไหมเนี่ยฮะ
แห
แบบถ้าจะเข้าบ้านทีนี่เปิดตอน9
เฮ้ย
โมงได้เข้าตอนเที่ยง
เออฉันว่าบางทีอาจจะไม่ได้เข้าตลอดกาล <chuckles>
<laughs> วาร์ปเข้าไปเลยดีกว่า
แห
<laughs> จะไม่รอแล้ว
แห
เอาล่ะทุกคนเรามาดูเลยว่าเราจะรอดหรือเปล่านะฮะในบ้านนี้ปกติบ้านนี้ก็เฉลี่ยก็คือรอดบ่อยนะบ้านเนี้ยมาเลยฮะตอนนี้เจ้า MEGAHORN มันเดินมาแล้วเอ้ยแต่ครั้งนี้มันไม่เป่าลมเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าบอกนะบ้านนี้รอดนะ
เฮ้ย
อุ้ยดูดีดูดูดู โอ้โหสะเทือนโคตรแรง
เออโอ้โฮเอาสภาพมัวเมาไปหมด
ผ้านี่กระตุกสุดๆอ๋อ
นั่นดิ
ฉันรู้สึกว่าฉันสั่นสะเทือน เดินไปเลยลองเดินดูดิ
เออ
อุ้ยนี่มันแรงกว่าแผ่นดินไหวกันนะเนี่ยแต่มันแรงมาก
เฮ้ยประตูข้างหน้าเปิดด้วยอะฉันไปกดเปิดประตูแล้วเนี่ย
เอาล่ะทุกคนตอนนี้เจ้า MEGAHORN ไม่สามารถทำอะไรเราได้
อ้าว
ฉลามนายตายเลยนายยืนตรงข้างหน้าเกินไปแล้วเปล่า
เออมันหลุดออกจากการติดบั๊กอะแล้วมันก็ตีฉันตายเลย
โอ้ยทุกคนถ้าเกิดว่าเราเดินไปในที่แบบว่าที่มันมองเห็นนี่คือก็ตายนะอย่างฉลามเมื่อกี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ตรงนี้คือไม่ตายเลยโอ้โหมันแจ่มสุดๆเลยบ้านนี้เฮ้ย
เออบ้านนี้นี่มันแข็งแกร่งที่สุด
โหดมาก เยี่ยมหลังจากที่เราไปประทับบ้านนะทุกคนก็ตัวนี้ก็โหดใช้ได้เลยนะฮะการโจมตีมันนี่ทำลายเรานะครับแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าทำลายบ้านแต่อย่างใดนายมามองหน้าฉันทำไม เราประทับบ้านทั้งหมด4บ้านนะฮะทั้ง3บ้านเนี่ยไม่รอดรอด1บ้านนะทุกคนเฮ้ยนายจะยิงมันเหรอ
ไม่ยิงเข้าไป
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่โอ้โฮ
ลูกกระสุนหมุน <laughs> ใครที่ดูและชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมส่วนใครที่สนใจปลูกต้นไม้สามารถปลูกได้เลยโดยการสมัครสมาชิกเลยนะผมค่าต่ำ35 บาทแล้วก็สั่งซื้อเสื้อและ wristband ได้ที่เพจ Porto Shop เลยนะครับไปแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้กบหลามขอตัวลาไปก่อนไปแล้ว
บ๊ายบาย
พอได้แล้ว พอได้แล้วเอ้ย
ไม่พอ
เอ้ย
ไม่
เอ้ย
เอ๊ยไม่พอฉันบอกว่าไม่พอไงฮะ
พอ พอ น่าจะยิงแล้วนะมันดำหมดแล้วเนี่ย
ไม่ เดี๋ยวฉันจะยิงนายเลยนะ เออ
หนีกัน